จุติ CHANNEL
EP นี้เป็น EP ที่สามเราจะมาต่อจาก EP ที่แล้ว เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมหันไปดูเมียผมนอนอยู่ที่เดิม ไม่ลุกขึ้นมา เลยเดินกลับเข้าไปดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เธอนอนนิ่งไปเลย ตอนนั้นตกใจมาก เพราะคิดว่าผมเผลอล็อกแรงเกินไป เลยกะจะอุ้มพาไปโรงพยาบาล แต่อุ้มได้แป๊บเดียว เธอก็รู้สึกตัวลงมาเดินเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเลยพยายามถามว่าเป็นอะไรเจ็บตรงไหนไหม ก็ไม่ตอบเหมือนเดิม ตั้งแต่วันนั้น ผมเลยรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ มันต้องทำอะไรสักอย่าง พอดี ผมก็ไม่ค่อยรู้จักพิธีกรรมอะไรเลย แม้แต่พิธีในวัด จึงมีเพื่อนคนหนึ่งเขาพาไปหาร่างทรง เขาบอกว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีที่มีคนศรัทธากันเยอะมากมาย ผมเลยตกลงจะพาไป เพราะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พอพาไปปุ๊บ พ่อปู่ทักเลยว่า เมียมึงพาผีพายมาด้วยเหรอ ผมขนลุกซู่เลยตอนนั้น เลยบอกให้พ่อปู่ช่วยเขาที แล้วดูเหมือนพ่อปู่เขาจะรู้ทุกอย่างว่า ผมอาศัยอยู่ริมน้ำ การงานเป็นยังไง เมียผมเป็นยังไงบ้าง ผมเลยเชื่อสนิทใจว่าร่างทรงนั้นมีอยู่จริง พ่อปู่เขาบอกว่าต้องพาไปตรงที่สถานที่ที่มันอยู่ เพื่อทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณ ให้กลับไปอยู่ในภพภูมิในสถานที่ของเขา เลยพากันมาที่บ้านของผม ตอนนั้นมีคนแถวๆนั้นมาดูกันเต็มไปหมด และพอดีฝนก็ตกลงมาได้ประเจาะเหมาะกับเวลาจริงๆ พ่อปู่เขาก็ทำพิธี เอาสายสิญจน์มาพันรอบตัวเมียผม และสายสิญจน์อีกด้านหนึ่งก็โยนลงในน้ำ ตอนนั้น เมียผมกรีดร้องจนผมสงสาร พ่อปู่เขาก็ท่องบทสวดจนจบด้วยการเอาน้ำมนต์ราดตัวเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี เมียผมที่กรีดร้องอยู่นานเกือบยี่สิบนาที พอโดนน้ำมนต์ก็เหมือนจะหวีดเฮือกสุดท้ายจนหมดสติไปเลย พอผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ฟื้นขึ้นมา คือรู้สึกได้เลยว่า เขากลับมาเป็นคนเดิมแล้ว เมียผมก็เข้ามากอดแล้วก็ร้องไห้ พอถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าแทบไม่รู้สึกตัวเลย เหมือนคนไร้วิญญาณอยู่ในภวังค์ แต่ยังไงก็ดีใจที่เขาหายสักที ผมก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ ทุกเช้าเราก็จะไหว้พระแม่คงคาที่หน้าแพขอให้ช่วยคุ้มครองเรา จนเวลาผ่านไปเกือบสองปี ชีวิตดีขึ้นมากๆ แล้วเมียผมก็ท้องลูกคนที่สอง เป็นลูกสาว ตอนนั้นเงินเก็บก็เยอะขึ้น ผมเลยกะว่าจะหาซื้อที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่ง เลยไปได้ที่ติดริมน้ำ ใช่ครับ ที่ติดริมน้ำเหมือนเดิม เพราะผมไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้ว เลยซื้อที่แล้วก็ย้ายไปอยู่ ทำเป็นท่าแล้วก็ขายน้ำมันให้เรือประมงเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มหัวจ่าย พอเริ่มขายน้ำมันให้กับเรือลำใหญ่ๆได้แล้ว ทุกอย่างกำลังไปได้สวย และผมก็เลิกออกไปเที่ยวตั้งแต่เรื่องเกิดขึ้นกับเมียผม ไม่นานเมียผมก็คลอด ลูกชายชื่อกร ลูกสาวชื่อเก๋ เก๋ โตขึ้นมาก็เหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไปแต่ห้าวๆหน่อย แล้วก็ชอบทะเลาะกับพี่ชายเป็นประจำเมียผมต้องคอยห้ามคอยตีไม่ให้ทะเลาะกันจนมีอยู่วันหนึ่งสองพี่น้องก็เล่นกันอยู่ตามปกติไอ้กรมันก็ชวนกันปีนขึ้นไปเล่นบนแท่งน้ำมันซึ่งจะมีบันไดลิงแบบเหล็กต่อขึ้นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร แล้วกรมันก็ตกลงมาจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงดีที่ไม่ได้กระแทกเข้ากับหัวไม่งั้นอาจจะตายก่อนมันก็ฟ้องว่าเก๋เป็นคนถีบให้มันตกลงมา คือผมก็เข้าใจเด็กมันเล่นกันแล้วเก๋มันก็ออกแนวเด็กห้าวๆเลยแค่เก็บไว้ในใจ จนมีอยู่วันหนึ่งที่บ้านเลี้ยงหนูตะเภาเป็นของลูกชาย ผมแอบเห็นเก๋เปิดเข้าไปในกรงหนูตะเภาแล้วก็กำมือเหมือนค้อนแล้วก็ทุบหัวหนูอย่างแรง หนูดิ้นเลยตอนนั้นครั้งแรกไม่เท่าไหร่มันยังจะทุบซ้ำอีกผมเลยรีบวิ่งเข้าไปห้ามแล้วก็ตีสั่งสอนไม่กี่วันต่อมาหนูตัวนั้นก็ตายผมคิดในใจว่าเด็กปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้ ตอนนั้นได้แต่โทษตัวเองว่าผมเลี้ยงลูกผิดเลี้ยงลูกไม่ดีหรือยังไงเก๋เป็นเด็กค่อนข้างดื้อมากสอนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยฟังไม่ใช่โรคซึมเศร้าไม่พูดกับใครแต่จะเถียงฉอดๆเลยแหละ ไปโรงเรียนครูประจำชั้นก็มักจะฟ้องว่าเก๋ชอบไปเที่ยวเล่นกับคนอื่นแรงๆให้นักเรียนคนอื่นต้องมาฟ้องพอกลับมาบ้านก็มาทะเลาะกับพี่ชายมันอีกและบวกกับช่วงนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ น้ำมันก็ขายยากขึ้นผมเครียดไปหมดทุกอย่าง จนวันหนึ่งผมนั่งตัดบัญชีอยู่ในห้องทำงานตอนดึกๆประมาณเที่ยงคืนน่าจะได้เห็นเก๋มันเดินออกมาจากห้องนอนแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำ ห้องทำงานผมผนังเป็นกระจกบานใหญ่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร สักพักเก๋มันแอบย่องออกไปข้างนอกแต่ผมทำเป็นมองไม่เห็นก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปและก็ได้แต่คิดในใจว่าเด็กห้าขวบ มันทำเรื่องแบบนี้ได้เหรอและแอบย่องตามออกไปเห็นเก๋มันนั่งยองๆอยู่ที่ท่าเรือริมน้ำหน้าบ้าน ผมแอบดูอยู่ห่างๆก็ดูไม่ออกว่ามันทำอะไรเลยเดินเข้าไปดูเห็นเหมือนหัวคนดำๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำแค่ครึ่งตัวแล้วก็ผลุบลงไปในน้ำ และนั่นคือสิ่งที่เก๋นั่งดูอยู่ผมเสียวสันหลังวาบเลยตอนนั้นคือเย็นไปหมดจนทำอะไรไม่ถูกพอตั้งสติได้ผมดึงแขนเก๋กลับเข้ามาในบ้านเก๋มันก็โวยวายไม่ยอมกลับเข้าบ้านบอกไม่ไปไม่ไปไม่ไปคือตอนนั้นผมด่ามาสารพัดสารเพขึ้นมึงขึ้นกูเพราะผมรู้สึกว่าผมโมโหจริงๆแล้วก็บังคับให้มันอยู่ในห้องล็อกบ้านไว้อย่างดี ผมกลับเข้ามาในห้องนอนกะจะไปปรึกษาเมียตอนนั้นแค่มองหน้ากันก็เหมือนจะรู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกแล้วเมียผมร้องไห้ต่อมน้ำตาแตกกลายเป็นต้องมานั่งปลอบเมียสรุปคืนนั้นนอนไม่หลับกันทั้งคู่ พอรุ่งเช้าส่งเด็กไปโรงเรียนเสร็จผมรีบบึ่งไปหาปู่ฤาษีเขาก็แนะนำผมว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวลูกนั่นแหละพ่อปู่เขาก็บอกปัญหามันอยู่ที่ตัวลูกของมึงนั่นแหละพ่อปู่เขาก็รู้ว่าเก๋มันมีนิสัยก้าวร้าวหัวรุนแรงแต่ไม่ใช่ผีเข้า พ่อปู่ก็เตือนว่าอย่ามัวแต่ทำงานให้ดูลูกบ้างวันๆทำอะไรประคบประหงมมันหน่อย ผมเลยกลับไปทำตามที่พ่อปู่บอก คอยพยายามตามดูแลตลอด จนวันหนึ่งช่วงเวลาประมาณตีสอง ผมลุกจากเตียงเข้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงเก๋ มันคุยอะไรงึมงำงำในห้อง ลูกชายนอนอยู่อีกห้อง ผมเลยเอาหูแนบไปฟังดู ก็ฟังไม่รู้เรื่องมันพูดอะไรอยู่คนเดียว เลยไขห้องและเปิดเข้าไปดู เห็นเก๋มันยืนส่องหน้าต่างอยู่ ผมเลยโมโหใส่เลยตอนนั้น เพราะอยากรู้ว่ามันทำอะไรอยู่ ถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบเลยเอาไม้เรียวฟาด ในใจก็สงสารลูกจนผมร้องไห้ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง จนมันยอมบอกว่ามันเห็นเขามานานแล้ว เขาเป็นเพื่อนของมัน เขาช่วยมัน ผมก็ถามว่าใคร พร้อมฟาดมันจนเลือดออก แต่ในใจผมรู้เลยว่าคงจะเป็นผีพรายอีกแล้ว คืนนั้นผมเข้าใจคำว่าหัวอกพ่อ เวลาที่ลูกเจ็บมันจะเจ็บขนาดไหน คือคิดว่าจะต้องทำยังไงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะถึงผีจะเข้ามาไม่ได้ ไม่ได้สิงใคร แต่ตอนนั้นเก๋มันคงจะเด็กเกินไปที่จะแยกแยะอะไรเป็นอะไร หลังจากนี้ไม่นานผมกับเมียก็พยายามดูแลเก๋กันอย่างใกล้ชิด ไม่ห่วงแต่งานเหมือนเมื่อก่อน แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด วันหนึ่งที่ท่าเรือหน้าบ้าน ผมกำลังทำงานอยู่ เรือประมงที่มาซื้อน้ำมันกำลังเข้ามาจอด ก็โยนเชือกให้ไปคล้องกับหลักไว้เพื่อจอดเรือ และพอดีเก๋กับกรมันก็เล่นอยู่แถวๆนั้นพอดี เชือกของเรือนั้นยาวมากๆ ลูกน้องเรือก็จะดึงเชือกเพื่อให้เรือนั้นแนบชิดกับท่า แต่เชือกดันไปเกี่ยวขาไอ้เก๋ ลากไอ้เก๋ตกลงไปในน้ำ ตอนนั้นผมตกใจมาก รีบโดดลงไปช่วยลูกก่อนเลย แล้วน้ำก็กำลังขึ้นสูงอยู่ด้วย ลูกน้องเรือที่เป็นพม่าสองสามคนก็โดดลงมาช่วย เพราะผมพยายามเท่าไหร่ก็หาลูกไม่เจอ ผ่านไปประมาณสามนาที ความรู้สึกผมเหมือนสามชั่วโมง ช่วยกันหาอยู่ประมาณห้านาที ตอนนั้นผมคิดว่าลูกผมไม่รอดแน่ๆ น้ำตามันไหลออกมาแบบไม่หยุด จนสุดท้ายลูกน้องพม่าคนหนึ่งที่ดำลงไปนานกว่าคนอื่น ก็เจอลูกของผม มันก็บอกว่าไม่รู้ติดอะไรดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ยอมหลุด ผมสรุปไปในใจเรียบร้อยเลยว่าผีพรายอีกแล้วใช่ไหม พอพาเก๋ขึ้นมา ก็พยายามช่วยให้ฟื้น ทำทุกอย่างแล้วยังไงก็ไม่ฟื้น แต่ก็ยังหายใจอยู่ เลยรีบพาไปโรงพยาบาล พอหมอออกมาบอกว่าลูกผมสมองขาดออกซิเจนนานเกินไป เด็กอาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผีพราย อี พี ที่สาม ฝากเพื่อนๆรอรับชมและติดตาม อี พี ต่อไป ว่าครอบครัวนี้จะเป็นยังไง และเก๋จะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆ จากช่องจุติ Channel ของเราด้วยนะคะ